เจ็ดสิบบาท น้ามีกุ้งด้วยไหมครับ มีกุ้งด้วยเปล่า อ่าอยากจะซื้อ เดี๋ยวเราจะลงพาไปดูเขาเอากำกัน เนี่ยเขายกกำในอ่างน้องปลาไหล จะไปขอซื้อกุ้งเขาด้วย <laughs> ลึกกว่า เขาได้ปลาอะไรมั่งในกำ ตุรีตึ๊ด <laughs> ใส่ถุงนี้ก็ได้มั้ง <laughs> ฟุบฟุบ โอ้โห โอ้ กุ้งเต็มเลยอ่ะ โอ้โห ผมว่านะแถวข้างๆไม่มีที่อยู่ มาอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ โคตรเยอะ ดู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 
ตะกร้าตักใส่ตรงนี้ ที่บาท
เจ็ดสิบ
ไม่รอบ
อ่ะได้ ไม่ได้เป็นเหยื่อแล้วนะเป็นเหยื่อคนนี่เนี่ย <laughs> ของที่ดีเราไปให้ปลากินได้อย่างไร
ปลากินดีมธนาตก
<laughs> มันเป็นตะเพียนนะดิเอาลงไปตะเคียนกินหมดก่อน คนนี่ละก้อยกินมันซะเลย <laughs> ดูครับเราอยู่ผมถ่ายได้เนาะ
ได้
ได้เนาะ ดูอยู่ในอ่างเลยนะลงมาขอซื้อกุ้งเขา โอ้ยเต็มหมด ตัวที่สวยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวตังผมมาใส่นี่เนาะ เจ็ดสิบบาท นี่ปลาอะไรนี่ นี่ อันนี้สร้อยนกเขาเหรอ โอ้ตัวเบลเลอร์ สร้อยนกเขา โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าอีก มียันปลานิล ดู ปลาสร้อยนกเขาตัวใหญ่มาก
เสร็จแล้วกินทุกอย่าง
ดูดูดู โอ้ สร้อยนกเขาสุดยอด
เยอะ
โอ้ ต้องไปเลือกอีกนานเลย
เพราะยังไม่ได้คัดเลย
ใช่ ขนาดนี้ใช่ไหม โอเคขอบคุณครับ
ส่งส่งก็โลละร้อยครับ
อ๋อเหรอ ครับ ดู เจ็ดสิบบาท ต้องไปนั่งคัดอีกนานเลยนะ <laughs> โอ้ นี่ ดูเขาลงกำครับเขาขึ้นเอากำขึ้นเมื่อกี้ไปซื้อกุ้งเข้ามา เขามีอยู่สามสี่กำนะกุ้งเต็มไปหมด กุ้งเขาเยอะขนาดนะ เมื่อกี้นี่กำนี้ถ้าเอาขึ้นถ้าได้เยอะเท่าเมื่อกี้นะเต็มกระมังอะดูสวย กระมังเขาอะที่ลอยตะป่องตะป่องนะ โอ้โห อันนี้กี่กำเนี่ย กี่กี่อันสามเหรอ สามโอ้โห เป็นสิบโลหรือมั้งเนี่ย นี่ก็คือกุ้งที่เราเมื่อตอนกลางวันเราไปขอซื้อจากที่เขาทำกับเหมาเขาได้เป็นสิบโลนะเฉพาะกุ้ง เรากำลังจะทำกุ้งเต้นกันนะครับนี่ แล้วก็เชฟคนเดิมเริ่มหน้าแดง <laughs> มื้อเย็นของเราวันนี้อีกหนึ่งวัน นี่ครับกินเสร็จก็น่าจะกลับจราจร นี่อันนี้เหลือเยอะเดี๋ยวต้องเอาไปคั่วไว้ คั่วกินเนี่ยไม่คั่วทิ้งไม่ใช่คั่ว ไม่ใช่คั่วไว้หรอก <laughs> ยูทูบ
ตกลงคั่วอะไรกันเนี่ย
ตกลงมันคั่วอะไรมันคั่วอยู่นั่นเนี่ย
คั่วจนแห้งหมดเลย
<laughs> โอ้ยหอม ยังไม่ได้โคเลเลยหอมแล้ว
หอมนะ
อืม ไงครับเชฟ เชฟพยักหน้าอย่างเดียว
<laughs> มันตึ๊บ
เหมือนตึ๊บ <laughs> ตกลงได้ไม่ได้ อย่างเดียวเลย
ที่ไม่ถึงก็คือเบียร์นะ
อืม
รสชาติไม่ถึง เบียร์
ต้องได้สดๆนะ
อืมก็ขึ้นมาใหม่ไม่ยอมทำ
ไม้ก็เครื่องไม้นั่นน่ะของเขา
หมดแล้วก็มันอิ่มอยู่ตอนนั้น
อืม ก็ถ้าเขากินข้าวแล้วพอดีได้ทำ
อืม
อืม
ใจเลย อ่ะเขาเต้นใหม่ดีป่ะดีอ่ะ
อืม กุ้งไม่เต้นเราเต้นเองไง <laughs> ตอนนี้กุ้งไม่เต้นแล้วครับเราเต้นเอง
แนวแบบเปรี้ยว
มะนาวยามแมลงก็อย่างนี้ ถ้ามะนาวตอนเช้ามันก็จะเปรี้ยว พอยามแมลงนะมันคุณภาพก็จะเสื่อมลง โอ้ยบอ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 ย <laughs> นั่นอ่ะ
ไอ้คันนั่นแหละ
เออ
คันที่ติดด้วย
มัน มันจะได้เก็บไวๆก็อย่างนั้น โอเคแล้วบ่
เอา
<laughs> เอ๊ะมันยังไงวะเอา เอานี่คือยังไง
เอาอีกสักทีแล้ว
กินแน่ของเราเอง
เอานี่มันคือยังไง ตกลงกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินไง
เราไปซื้อเขียงจากไหนมันไม่
อืม
อร่อยก็ฟ้า
อืม ตาบนซื้อเครื่องตั้งใจขนาด
ตั้งใจไปซื้อดูนะ
เอาลองหีบดูดู
ลองฮีดูดิ อืม โอ้สมขนาด
รู้สึกเลย
นี่หลังจากเรากินข้าวอะไรเสร็จแล้วเราก็จะเก็บกลับบ้านกันแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยู่นี่หนึ่งคืนละ <laughs> ส่วนปลาเหรอ โอ้วัดไม่หวาดไม่ไหว เอามารวมกันนี่ได้ไม่ถึงโลหรอกมั้ง ดูไซส์นี่ กุ้งนี่ก็เปรมไปเลย บรรยากาศ ถ้าคนเมืองระยองก็ไม่ต้องไปหาไกล หาที่หนองปลาไหลเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้ ไม่ต้องไปการไม่ต้องไปเขื่อนเชี่ยวลงเชี่ยวหลานนะอยู่เนี่ย ประหยัด <laughs> คลิปนี้ก็จะจบคลิปแค่นี้แล้วครับ เรื่องผลงานไม่ต้องไปดูมันหรอกนู่นกระชังปิวอยู่นู่น <laughs> ปิวขึ้นปิวลงอยู่นะดูว่าบรรยากาศดีดีกว่า ไป จบคลิป สวัสดีครับกลับบ้าน ขอให้กินข้าวอิ่มนอนหลับกันทุกคน